สวัสดีเจ้า มีหลายคนเนาะถามสมศรีว่าสมศรีนึ่งข้าวจาใด สมศรีนึ่งข้าวกับไมโครเวฟเจ้า นี่อันนี้สมศรีจะแจกข้าวเนอะ สมศรีบ่ได้เยียะหื้อผ่อเมินละ เพราะช่วงก่อนนั้นสมศรีลงบ่อยเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงเมินแล้วเนาะ อันนี้ข้าวนึ่ง สมศรีก็ ถ้านึ่งน้อย สมศรีแนะนำหื้อเวฟเหมือนสมศรีเด้อ แต่ถ้านึ่งนักก็บ่ต้องเวฟ บ่ต้องเยียะอย่างสมศรีเจ้า เพราะว่ามันจะแฉะ อันนี้ข้าวแจ้ สมศรีเอาแจ้น้ำฮ้อน บ้านฝรั่งมันจะมีน้ำฮ้อนน้ำเย็นเนาะ สมศรีก็แจ้ประมาณสัก 10 หรือว่า 20 นาที อั้นจะแจ้ค้างคืนก็ได้เจ้า อันนี้ก็ใส่น้ำกับข้าวหื้อมันเต้ากั๋นเนอะ เสร็จแล้วก็ไปเวฟ เวฟ แล้วแต่ข้าวนักข้าวน้อยอย่างอี้เนาะ สมศรีก็เวฟไป 3-4 นาที แล้วก็เอาออกมากลนๆ กลนเสร็จแล้ว พอถ้าข้าวมันสีแข็งไป น้ำมันหมดก็เอาน้ำพรมๆ หื้อหน้อยเจ้า แล้วก็เอากลับเข้าไปเวฟหื้อใหม่ แล้วก็เอาออกมา แล้วก็กลนแหมกำ เฮาก็ต้องผ่อว่าข้าวนักข้าวน้อย แต่สมศรีแนะนำหื้อนึ่งนักเน่อ เพราะสมศรีกิ๋นคนเดียวเนาะ กำเดียวสมศรีก็ปอกิ๋นแล้วอี้นะ ปั้นเดียวก็ปอแล้วเนาะ อันนี้สมศรีก็เอาไปเวฟแหม แหมสักรอบสองรอบแล้วแต่เจ้า สักนาที 2 นาทีนี่แหละ อันนี้เสร็จแล้วเจ้าข้าวอะ มันก็ สมศรีก็กิ๋นแค่คนเดียวเนาะ สมศรีก็จะเวฟเอา ขี้คร้านนึ่ง คร้านเอาหม้อนึ่งลงมานึ่งอี้นะ เยียะคนเดียวกิ๋นคนเดียวเนาะ บ้านฝรั่งมันจะมีน้ำฮ้อนน้ำเย็นน่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเจ้า มา กิ๋นข้าว <laughs> น้ำพริกตาแดง มันทอดอะ ไข่คร้านทอด กิ๋นข้าวกับน้ำพริกกับแคบหมูนี่แหละเนาะ ง่ายดี โอ้ ตก ตกมา แคบหมูนี่มันลำดีนะ เนาะ มันเข้าด้วยกั๋นเจ้า เจ๊าๆ ก่อนไปทำงาน <laughs> อันนี้น้ำพริกป๋าย่าง ตี 5 เกิ่งน่ะ ลำอ่ะ FC ส่งมาหื้อเนี่ย ส่งไปตี้บ้านน่ะ ตอนอยู่เมืองไทย เหมาะ จองผักกาดบ่ ผักกาดลำ ได้กิ๋นเมินอะ <laughs> ร้านไทยอยู่คนละฝั่งก็จะทำงานนะ ลำอะ